สวัสดีเพื่อนๆชาว PES ทั้งหลายอยู่กับผม PARUj CHANNEL นะครับผมในวันนี้เนี่ยมีการแจก eFootball Point อีกแล้วนะผมเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยและผมเองก็รอมานานมากนะเพราะว่าอยากให้มันแจกนะผมจะได้รีบไปแลกไอคอนตัวที่ 3 ของช่องเรานะฮะโอเคนะครับสำหรับวิธีการร่วมกิจกรรมเนี่ยให้เราไปดูที่กล่องจดหมายแล้วผมกล่องจดหมายที่ของผมขึ้นเลข 4 อยู่นะครับ กดเข้ามาเนี่ยคือกิจกรรมที่มันเพิ่งเข้ามานะฮะเพิ่งได้อัปเดตนะเมื่อกี้ผมก็ไปทำนู่นทำนี่นะครับผมเพิ่งเข้ามาในตัวเกมเหมือนกันนะ อ่ะจะเห็นข้อความอันแรกเลยนะผมก็คือ what the UEFA อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ทันแล้วเมื่อกี้นะฮะ UEFA อะไรยูโร2021 นะครับผม ก็เป็นกิจกรรมดู live stream นะมาครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดของกิจกรรมนะ ก็จะเป็นการดู live stream มีทั้งหมด 3 วันนะผมมี Day 1 Day 2 Day 3 นะฮะสำหรับวันแรกเนี่ยก็คือวันนี้ Day 2 ก็คือวันพรุ่งนี้นะผม Day 3 ก็คือเมื่อลืนนี้สำหรับวันนี้เนี่ยเริ่มที่ 4 โมงครึ่งนะฮะ live stream วันที่ 2 ก็ 4 โมงครึ่งวันที่ 3 เนี่ยก็จะเป็น 6 โมง 40 นะครับ เวลาในการร่วมกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ที่วันที่ 8 ถึงวันที่ 15 ก็คือวันนี้ถึงวันที่ 15 ก็นะฮะอาทิตย์หนึ่งนะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูช่องผมแล้วก็ติดตามช่องผมนะฮะถ้าได้ดูคลิปนี้ก็คือร่วมกิจกรรมได้เลยรับได้เลยนะผมไม่ต้องรอถึงวันที่ 15 นะเดี๋ยวจะอดรับนะครับ reward ก็คือ 1,000 eFootball Point นะครับผมโอ้โหได้เยอะนะถือว่ารอบนี้ให้เยอะมากนะผม ไม่แน่ใจว่าจะให้เป็น 3,000 eFootball หรือเปล่าเพราะว่ามันมี Day 1 Day 2 Day 3 นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้แน่ๆ 1,000 eFootball นะฮะเดี๋ยวเรารับของวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะพรุ่งนี้ว่าไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับ โอเคแต่ก่อนไปรับนะครับผมขอไปดูหน้า eFootball ก่อนนะเพื่อนๆ ทุกคนนะผมแนะนำเลยให้ไปที่หน้า eFootball ก่อนรับนะครับเพื่อที่จะได้ชัวร์นะว่าเราได้ eFootball กันจริงๆนะครับ มาสำหรับ eFootball เนี่ย ตอนนี้ผมมีอยู่ 17,550 นะถ้าเกิดรับเสร็จแล้วก็จะกลายเป็น 18,000 นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับกันเลยนะจะต้องได้ 18,000 นะฮะ สำหรับขั้นตอนการรับเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะกดเข้าไปที่ลิงก์สีฟ้าตามนี้นะครับผมลิงก์สีฟ้านะต้องพูดนิดนึงนะก่อนกดเข้าลิงก์นะห้ามกดลิงก์อื่นๆนอกจากลิงก์ในตัวเกมนะผมถ้าเกิดมีเพื่อนคนไหนใครอะไรแชร์ลิงก์อะไรมาให้เนี่ยห้ามกดนะฮะให้กดลิงก์นี้อันเดียวเท่านั้นนะครับผมกดลิงก์จากตัวเกมเท่านั้นนะครับหลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นรายละเอียดของกิจกรรมเนาะแต่ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดไปแล้วแหละนะฮะเราก็กดไปที่ปุ่มสีแดงเลยนะที่เขียนว่า log in to my Konami นะครับ พอกดลิงก์สีแดงเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่หน้าตานี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีให้ใส่ password อะไรเพื่อนๆก็ไปใส่ให้เรียบร้อยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ขึ้นคำว่า error นะซึ่งจริงๆผมก็ขึ้นนะครับผมให้วิธีการแก้เนี่ยก็คือให้เราออกจากเกมก่อนนะออกจากเกมนะครับผมแล้วเราก็เข้ามาใหม่นะฮะออกปุ๊บเข้าใหม่แล้วก็มันจะเข้ามาหน้านี้ได้นะครับคือระบบมันก็มีความ error อะไรเงี้ยเน็ตอาจจะไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็ออกเข้าใหม่นะผมแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ได้นะฮะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกนะผมอันตรงนี้คือเราจะกดอันไหนก็ได้นะ YouTube Twitter TikTok อะไรก็ได้นะครับผมคือช่องทางในการดูนะฮะแต่เราต้องเลือกสักอันหนึ่งนะผมจะเลือกไปที่อันแรกแล้วกันนะครับ อ่ะมาครับผมเนี่ยพอผมกดเข้ามานะจริงๆเมื่อกี้กดอันแรกไม่ได้นะผมกดอันที่3นะก็คือ YouTube นะผมอันแรกเหมือนว่ามันจะ error หรืออะไรสักอย่างนะผมก็เลยกดอันที่3นะฮะเห็นไหมเนี่ยฮะอันนี้ผมกดหยุดไว้นะเขาเป็นการไลฟ์สดเลยนะครับไลฟ์สดนะผมกดหยุดไว้นะครับไม่งั้นเสียงอันนี้มันจะเข้ามาของผมนะเนี่ยฮะเห็นไหมคนก็มาคอมเมนต์ 1,000 1,000 1,000 กันเต็มเลยนะครับแทบไม่มีใครคือไม่มีใครสนใจการดูเลยนะเนี่ยฮะประมาณนี้นะโอเคครับคือก็ใครอยากดูก็ดูได้นะมันเป็นการ live stream ครับ
But still danger there because Poland is on the ball.
เนี่ย
It's
ฮะผมกดหยุดไว้นะไม่งั้นเสียงมันจะรบกวนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูหน้าตัวเกมของเรากันนะครับ อ่ะมาครับผมกลับเข้ามาที่หน้าตัวเกมของเรานะไปเช็ค e-point กันก่อนนะฮะสำหรับทุกคนเนี่ยผมแนะนำให้เข้ามาเช็คกันทุกคนนะนี่ครับผมเห็นไหมกลายเป็น 1,800 เรียบร้อยนะผมเข้า 1,000 เป๊ะๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานู่นนี่นะเพราะว่าตอนนี้นะมันเหมือนว่าระบบเขามีปัญหานะครับ เพราะว่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนเข้าดูเยอะเข้าชมเยอะนะครับสำหรับใครนะฮะที่มันไม่ขึ้นนะต้องกรุณานะครับผมดูก่อนเลยนะคือก่อนที่จะเข้าไปรับให้ดูก่อนว่ามีเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่ดูและเช็คแล้วนะครับมันไม่ขึ้นเนี่ยผมแนะนำให้ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะให้ทำซ้ำๆเงี้ยวนไปนะผมจนกว่ามันจะขึ้นนะเพราะว่าบางทีระบบเนี่ยมัน error ระบบมันไม่ได้เช็คนะครับผมไม่ได้ตรวจสอบนะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ 1,000 eFootball Point เพื่อไปแลกไอคอนกันนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้โหได้1,000 point ว่ะ